สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ ไหนครับผม วิดีโอนี้ก็ มาขุดหลุมปลูกต้นไม้ครับผม ขุดหลุมปลูกต้นไม้ครับเราน่าจะรถคันใหญ่เกินนะครับมานะนี่ ตักเดียวครับรู้เรื่อง นี่ครับผม ไป ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็ฝากด้วยครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผมเอาพี่ยักษ์ใหญ่มาขุดหลุมปลูกต้นไม้นะครับผมนะ โหยอย่างตึงอ่ะ พี่ยักษ์ใหญ่ของเรา เดี๋ยวนะถ่ายรูป นี่ถ่ายรูปพี่แป๊บนึง หนึ่งสองสาม แชะนะท่านผู้ชม โอเค ขุดหลุมปลูกต้นไม้กันหน่อยครับผม นี่ลูกพี่แคทมาได้งานอย่างไวนะครับ ลูกพี่แคทมาได้งานอย่างไวครับผม นี่นี่นี่ปึ๊บ โอเค ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเราต้องเอารถ เราต้องเอารถออกก่อนนะผมนะคือเขาให้เราเอารถออกนะ โอเคเดี๋ยวเรารถออกก่อน เราต้องเอารถออกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ เอาพี่ยักษ์ใหญ่มาขุดหลุมเล็กๆปลูกต้นไม้นะนี่ ปึ๊บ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  นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเราถอยทันเลอร์เราออก อุ้ยถอยออกถอยออกไงวะเนี่ย ถอยไม่เก่งด้วยนะ ตีดตีดตีดนี่ครับผมท่านผู้ชมถอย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 ลูกพี่ถอย หางเขียวนี่ถอยยากมากเลยนะท่านผู้ชม โอเค ทำอะไรต่อ อ๋อค่อยเอาต้นไม้มาลงครับผม ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราสั่งเอาเลยนะเดี๋ยวเราสั่งเอาเลย เดี๋ยวผมสั่งเอาต้นไม้เลยนะผมจะไม่ไป ซื้อครับผมเราจะสั่งเอานะเราจะใช้วิธีการสั่งเอา กี่ต้นสี่ต้น นี่ครับผมสี่ต้นสามพันสองนะครับไม่มีส่วนลดลงที่หน้างาน โอเค ปึ๊บจบไปอีกหนึ่งภารกิจนะผมนะ นี่ได้มา หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทครับผม อันนี้น่าจะต้องใช้รถดำนะครับผมนะ อันนี้น่าจะต้องใช้รถดำครับผม ปึ๊บ รถ จอดไว้ตรงนี้โอเค ไหนว่ารถดำเรา น่าจะมีแค่คันเดียวนะผมนะ นี่ นี่แหละรถดำผมนะ โอ้โหมืดแล้วเหรอลูกพี่เดี๋ยวเราปรับสว่างหน่อยปรับสว่างหน่อย โอเคครับผมเช้าแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็จะ เอ่อไปเอาหินกันนะท่านผู้ชมไปเอาหินนะ ไปเอาหินคุกนะครับนะมาเท ทางหน้าบ้านนะครับผมนะทางหน้าบ้านให้ ลูกคุณลูกค้านะผมนะ โอ้ยด่วนเลยนะนี่ ชน ชนไปหมดนะผมนะ ไปครับผม เร็วๆหน่อยลูกพี่ไป เร็ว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 บลึนบลึน นี่ครับผม ไปผมเลี้ยวขวาครับผมตรงไปต่อครับผม ตรงไปต่อตรงไปต่อ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม เอียโอ้โหชนทำไมเสาไฟฟ้าไม่หักวะทุกคน โอ้โหเสาไฟฟ้าโคตรแข็งแรง ไปครับผม โอ้โหอย่างไกลอ่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ ไปครับผม ขอให้เรามาเอาหินนะครับผมนะ ปึ๊บอันแรกอันแรกพี่อันแรกช่องแรกช่องแรก ช่องแรกเลยลูกพี่ นี่ก้อนหินของเรา ปึ๊บ โอเคนี่ครับผม หินเต็มเต็มกระบะเลยลูกพี่เต็มเต็มเลย โอเคครับผม ไปครับผมเอาไปลงหน้างานกันครับผม เก้าพันแปดร้อยห้าสิบบาทครับ ค่าหินนะเฉพาะค่าหิน เฉพาะค่าหินนะครับโอ้โหอย่างแพง อย่างแพงอู้ รถชนรถชนลูกพี่รถชนขอโทษต้องขออภัยด้วยครับผม ไปครับผม นี่อุ้ย ไปครับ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  ชนไปหมดครับผมชนไปหมดครับ โอ้โหถึงหน้างานไหมนี่ วิดีโอนี้น่าจะได้แบบแค่ เอาหินไปถึงหน้างานแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ผมคิดว่านะเพราะว่า นี่นี่อุ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ระวังใส่ตูดแมคโครนะลูกพี่ นี่ครับผมเทไปเทไปลูกพี่เทไป ไป โอ้โหยังไม่ได้ครึ่งเลย โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าผมวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ